ใช่ สวัสดี สวัสดี สวัสดีเฮ้ย ไม่ติด พี่ไข่มุก เฮ้
อันนี้คือสายตาเอง
ก็บอกแล้วไงว่าฮุบมีนตาดอ คิดถึงพี่มายยู
บอกโมเน่ด้วยเสียใจด้วยเขาต้มกลับไปแล้ว
เขาต้ม คิดถึงนอนอ่ะ นอน ฮุบมีน
El sol acarició mi corazón.
Sir, flex I do work. Work six of like Mike.
私の毎日はラブコメに変わったんだ。好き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 君が君であるための存在。
หนูเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบดูหนังผีเท่าไหร่ค่ะ แบบว่า ค่อนข้างที่จะ ขี้กลัว ขี้กลัวมาก หนูไม่ได้ขี้กลัวแบบอุ้ยอุ้ยกลัวอะไรอย่างงี้ แต่ว่า เหมือนเรียกไง พอมันดูฉากแบบหลอนๆเยอะๆ แล้วมันแบบเก็บไปคิดอะทุกคนแล้วมันจะแบบ ไม่นะอะไรเงี้ย <laughs> มันก็จะมีแบบความแบบฟุ้งซ่านเป็นคนชอบจินตนาการอะไรอย่างงี้ ใครกลัวที่สุดคะหนูว่าน่าจะเป็นหนูนะหนูกลัวมากคือไม่ใช่อะไรคือตอนทุกคนออกมาจากโรงอะทุกคนอะเงี้ย ทุกคนสภาพแบบเหม่อมากทุกคนอะ เหมือนแบบจิตหลุดไปตั้งแต่ตอนดูหนังแล้วอะแบบว่า jump scare น่ากลัวมากฉาก CC แบบกล้องวงจรปิด CCTV น่ากลัวแบบน่ากลัว น่ากลัวมาก แล้วไม่ใช่อะไรแล้วตรงที่หนูนั่งอ่ะไม่มีคนนั่งเลยมีแค่พวกหนู5 คนข้างหลังก็ไม่มีใครเลยเพราะทุกคนนั่งข้างล่างกันหมดหนูไม่อยากนั่งข้างล่างเพราะมันอ่ะจะเห็นจอชัดเกินไปหนูนั่งข้างบนมองเห็นจอชัดอ่ะ มันก็ต้องนั่งข้างล่างดิจะได้เห็นจอไม่ชัดเฮ้ยพี่คะหนูขอร้องหนูไม่เล่นหนูกลัว <laughs> ตอนแรกหนูเดินอยู่คนหลังสุดหนูก็เดินอยู่คนหลังสุดแล้วหนูรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องได้นั่งริมหน่อยฉันกลัวไม่ได้ฉันกลัวมากหนูก็เลยเดินใส่พี่เอิร์ธไปเลยค่ะ <laughs> แล้วพี่เอิร์ธก็เป็นคนที่นั่งหลังสุดแทนนะคะแบบนั่งริมสุดแทนแล้วพี่ก็แบบเฮ้ยอะไรอ่ะ <laughs> แบบแย่มากทุกคน คือมันมีจริงๆคือมันมีคนในโรงค่ะคือเหมือนว่ามันเป็นชั้นล่างกับชั้นบนใช่ไหม แล้วคนที่นั่งชั้นล่างอ่ะเยอะมากแล้วคนชั้นตรงชั้นที่หนูนั่งอ่ะไม่มีเลยแบบว่ามีแต่หนูแล้วก็ มีแต่แบบพวกหนูอ่ะแบบ5 คนอ่ะแล้วก็นั่งกันอ่ะ อย่างเงี้ยแล้วก็ดูไปแบบ
I am 48 Application มีไลฟ์ของน้องๆ เยอะแยะมากมายเป็นประจำในทุกๆวัน ไม่ว่าจะดูสด และยังสามารถดูไลฟ์ย้อนหลังได้ด้วยนะคะ ติดตามได้ใน I am 48 Application บน App Store และ Google Play